วันนี้ผมจึงเห็นว่าโรงเรียนมะอึนี่แหละเป็นโรงเรียนที่เราวันนี้อยากจะให้คณะเราไปดูว่า อยากให้ที่ประชุมได้ไปฟังคุณครูเขาทำอย่างไรหลังจากที่เราประกาศ เขาคิดอย่างไรโดยไม่ต้องสนใจว่าถูกผิด แต่สนใจกระบวนการดำเนินการของเขาเป็นอย่างไร แล้วถ้าเราจะจะได้องค์ความรู้จากถอดบทเรียนจากมะอึวันนี้ ถ้าสมมติจำลองเป็นประเทศไทยเนี่ย ในส่วนกลางเราจะปรับอะไรจะจะเพิ่มจะเติมยังไงในระดับเขตจะทำอะไรจะเพิ่มจะเติมอะไรระดับสถานศึกษาต้องทำอะไรระดับชั้นเรียนต้องทำยังไง นะสุดท้ายแล้วเราก็จะได้รูปแบบในการที่จะต่อยอด การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้การเรียนการสอนสู่ฐานสมรรถนะได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นวันนี้มะอึเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่าง ของโรงเรียนในประเทศไทยผมเชื่อว่ามีหลายๆโรงเรียนเป็นแบบนี้ แล้วจึงอยากเชิญชวนพวกเรานั้นได้มาลงพื้นที่และมาลองดูอย่างนี้ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านที่ไปวันนี้ นะครับเป็นล้วนแต่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแต่ละเรื่องทั้งหมดนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำทีม วันทีม ห้า สำนักนะคะ จากที่ทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านอัมพรพินาสานะคะ บอกว่ามีสิ่งดีๆที่พื้นที่ที่สามารถจัดการเรียนการสอนให้เกิดสมรรถนะได้ภายใต้หลักสูตรการเรียนรู้ที่เป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง ปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ นะคะ ที่โรงเรียนบ้านมะอึ วันนี้จึงพาสำนักวิชาการสำนักทดสอบ รวมทั้งสนท สบว สบน ลงโรงเรียนเพื่อที่จะมาช่วยกันเติมเต็มและแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโรงเรียนบ้านมะอึ ผลจากการที่เราไปมาผลปรากฏว่าโรงเรียนบ้านมะอึ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งทางท่านผอ.โรงเรียน แล้วรวมทั้งท่านคณะครู ร่วมกันสร้างสิ่งที่เกิดประโยชน์ทำให้เกิดสมรรถนะผู้เรียนได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และยังคงความเป็นมะอึไว้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเด็กได้มีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ และมีเวทีของตลาดนัดวิชาการตรงจุดนี้ทำให้เด็กได้ดำเนินการครบทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวน้อยของปฐมวัยได้ใช้กระบวนการ High Scope และก็รวมทั้งเด็กในช่วงชั้นที่ หนึ่ง และ สอง จะเห็นเลยว่า จะสามารถที่จะสื่อสารงานของตนเองในทุกๆกระบวนการผ่านกระบวนการ Active Learning โดยผ่านสิ่งที่ดำเนินการแล้วเกิดเวทีเกิดขึ้น เรามาตามไปดูว่าเด็กเกิดสมรรถนะจริงหรือไม่ แล้วอะไรที่ยังคงความเป็นโรงเรียนบ้านมะอึ แล้วอะไรที่ผู้ปกครองถึงได้พูดว่าเป็นโรงเรียนใกล้บ้านที่ดีที่สุดของเขา วันนี้เชิญชมเลยค่ะ
โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนตามแนวคิด High Scope คือเน้นการลงมือทำผ่านมุมกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้เด็กเป็นคนคิดวางแผน ลงมือกระทำ และมีการทบทวนประเมินว่าต้องการเล่นเรื่องอะไร เรียนรู้เรื่องอะไร และประเมินเป้าหมายว่าได้ทำสำเร็จในสิ่งที่วางแผนหรือไม่ การจัดประสบการณ์ใช้หลักการบูรณาการผ่านการเล่นที่สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัยของเด็ก เหมาะสมกับวัยและความสนใจของเด็ก เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติริเริ่ม และมีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน เปิดโอกาสให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคล สื่อ และมีการใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะชีวิต มีวินัย เป็นเด็กดี และเป็นคนดีของสังคม ข้อคิดเห็นจากการจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กได้ลงมือกระทำ หรือที่เราเรียกว่ากิจกรรม Active Learning ควรเพิ่มเติมกิจกรรมที่เด็กจะได้มีโอกาสนำสิ่งที่เรียนรู้ ไปสู่การทดลองทำในสถานการณ์ที่มีการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนต่อไป
เอาคนนี้เอาคนนี้
กิจกรรมของครูที่ได้จัดให้กับเด็กได้เล่นตามมุม ซึ่งเกิดจากความสนใจของเด็ก โดยเริ่มจากการร้องเพลงประกอบท่าทาง เพื่อนำเข้าสู่บทเรียน ที่น่าชื่นชมนะครับ เด็กๆสามารถนำเสนอผลงานของตนเองได้อย่างกระตือรือร้น จากกิจกรรมเล่นตามมุม โดยครูใช้คำถามนำเกี่ยวกับผลงาน แล้วให้นักเรียนตอบ นักเรียนเล่าสิ่งที่ไปทำมาให้เพื่อนฟัง และที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถที่จะอยู่ในระเบียบ และเชื่อฟังคำชี้แนะของคุณครู ผ่านกิจกรรม Plan Do Review ครับ
ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนคะ เหมือนค่ะ
การสังเกตของครูเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ เนื่องจากสมรรถนะเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมา รวมถึงมีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ครูจะไม่ได้สังเกตเด็กในแต่ละวันทีเดียวทุกคน แต่จะแบ่งเด็กเป็นกลุ่ม และมีความชัดเจนว่าจะสังเกตอะไรในตัวเด็กและจะอยากจะมองเห็นอะไร อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับสมรรถนะในการจัดการตนเอง ในการริเริ่มให้เด็กเนี่ยได้กำกับตนเองในการเรียนรู้ การเล่นและการใช้ชีวิตในสังคม ที่เพิ่มเติมก็คือการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสังคมและก็โลกที่เกี่ยวกับตัวเด็กเอง โดยบูรณาการด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี หรือการให้เด็กเนี่ยได้ใช้เหตุผลและภาษาอาจใช้คำถาม เช่น น้องได้วิธีการสร้างของเล่นมาจากไหนคะ ของเล่นที่ใช้ทำอะไรได้บ้างคะ มีประโยชน์อย่างไรเป็นต้น ดังนั้นเพื่อนและผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเห็นคุณค่าและชื่นชมผลงานของเด็กๆ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์และก็เป็นการที่จะส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามการให้ความใส่ใจและตอบสนองนักเรียนทุกๆคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง รวมถึงต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นการทำงานร่วมกับผู้ปกครองเพื่อให้เข้าใจแนวคิดของ High Scope แล้วก็เป็นการสานต่อในการพัฒนาและผนึกกำลังกันในการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้เติบโตและพัฒนาอย่างเป็นองค์รวมทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา
อ่าดอกกล้วยไม้ราตรีของประเทศอะไรคะ อ่าระหว่างอินโดนีเซียกับบรูไนของประเทศ
จากการสังเกตการจัดการประสบการณ์ของคุณครูผู้สอนนะครับก็จะพบว่าคุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านมุมประสบการณ์ในห้องเรียนโดยใช้รูปแบบวิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายนะครับซึ่งจะพบด้วยกันสามวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับเกี่ยวกับการวางแผนปฏิบัติและทบทวนกิจกรรมการเรียนรู้การเล่นร่วมกับเพื่อนๆการแบ่งปันและก็ผลัดกันเล่นการเก็บของเล่นให้เข้าที่ซึ่งจะทำการสังเกตพฤติกรรมของเด็กในขณะที่เด็กกำลังปฏิบัติกิจกรรมในมุมประสบการณ์ทั้งในห้องเรียนและก็ระหว่างทำกิจกรรมในช่วงที่เด็กนำเสนอหน้าชั้นเรียนก็จะพบว่าคุณครูมีการสังเกตพฤติกรรมของเด็กนะครับเกี่ยวกับการแสวงหาคำตอบและข้อสงสัยต่างๆของการตั้งคำถามของคุณครูการให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กสนใจการเชื่อมโยงความรู้และทักษะต่างๆในชีวิตประจำวันในช่วงที่เด็กได้มานำเสนอผลงานของตนเองหน้าชั้นเรียน นะครับในประเด็นที่สองเนี่ย จะพบว่าคุณครูมีการซักถามขณะที่เด็กนำเสนอหน้าหน้าชั้นเรียนครูผู้สอนได้มีการตรวจสอบความสามารถในการนำเสนอการสื่อสารการพูดรวมทั้งคุณครูมีการซักถามเด็กในระหว่างทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจหรือข้อคำถามหรือประเด็นต่างๆในขณะที่เด็กทำกิจกรรม ประเด็นที่สามเราจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีการตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของเด็กผ่านการแสดงการคิดเห็นการอภิปรายการแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนดังนั้นจากการสรุปการวัดและประเมินผลเนี่ยเราจะพบว่าคุณครูเนี่ย มีการประเมินพฤติกรรมของเด็กรอบด้านนะครับมีการประเมินทั้งความรู้ความคิดดูสติปัญญาดูความสามารถดูอารมณ์ดูสังคมนะครับโดยสรุปก็คือมีการประเมินอย่างรอบด้านนะครับ
ลานลานลา ลานลานลาลานลาลานลา มะเรามา มะเรามา มาทบทวนการเล่นกันเถอะ คิดดีๆเล่ามาสิ เราไปเล่นอะไรมาเอ่ยลันลันลาลันลันลา ลันลันลาลันลาลันลา มะเรามา มะเรามา มาทบทวนการเล่นกันเถอะ คิดดีๆเล่ามาสิ เราไปเล่นอะไรมาเอ่ย
เป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านเราไปมาได้สะดวก เด็กน้อยก็มีพัฒนาการดีครูก็ติดตามการผลเรียนของนักเรียน ตลอด
หอเอียมอเสีย ออามอสาม